สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก่อนชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิป นะครับ กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ จากเมื่อวานนะครับ ต้องบอกว่าจากเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวาน มีเวลาถอดนะครับ เฉพาะท่อนล่างอกล่างนะครับ วันนี้ ถอดนะครับ ต้องบอกว่าถอดเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ถอดออกมาล้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ที่ผม ได้มาถอดเจ้า NSR Pro Arm ออกได้ขนาดนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนประกอบใส่เนี่ยจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่า ต้องจัดเต็มจริงๆนะครับ ในการถอดออกมาครั้งนี้นะครับ ก็หลักๆเลยก็คือเอาออกมาล้างนะครับทำความสะอาดนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถอดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ที่ผม ถอด Fairing NSR Pro Arm ออกมาได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือก็จะไม่ค่อยจะมีนะครับ เนี่ยนะครับ ถอดออกมาละต้องบอกว่าทุกซอกทุกมุมนะครับ เหลือแค่อย่างเดียวคือ ถอดยางออกมาทำความสะอาดด้านในเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าขนาดนั้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากที่เอาออกมาเช็ดทำความสะอาดแล้ว มันก็จะใหม่ๆนิดนึงนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ ก็ถอดออกมาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ แฟนๆนะครับ NSR Pro Arm นะครับ ก็ อันนี้ผมก็ต้องบอกว่าผมไม่ใช่เป็นช่างนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นช่างนะครับ ก็เป็นคนที่ชอบมอไซค์คนนึงนะครับ แต่จะไม่ได้มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์ แต่ก็พอจะ พอถอดได้ประกอบได้นะครับ ในส่วนของตัวแฟริ่งนะครับ ไม่ใช่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ต้องบอกว่า เดิมๆนะครับ ไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ หลังจากที่ถอดออกมาแล้วก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภายในเครื่องนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะครับ ข้างๆบ้านเขามีงานก่อสร้างนะครับ <laughs> เขาก่อสร้างอยู่นะครับ มันอาจจะมีเสียงดังรบกวนนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ภายในนะครับ ก็จะให้เห็นนิดนึงว่า สภาพนะครับของตัว เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นฝาสูบนะครับ RC Valve นะครับ KW6N นะครับ รหัสของเขานะครับ KW6N นะครับ นะนี่ดูให้ดูนะครับ ก็ต้องบอกว่าภายในก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ต้องบอกว่าสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียว ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ เนี่ยนะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ จะเสียงดังนิดนึงนะครับผมปวดหัวมากเลย <laughs> ในส่วนอื่นๆนะครับ ระบบไฟ อะไรต่างๆ สายไฟก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ สายไฟนะครับต่างๆ อันนี้ก็มัดถุงไว้นะครับ กันน้ำเข้า นะครับ แฟริ่งก็ตัวนี้ก็เป็นเดิมๆนะครับ โครงแข้งเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลยเนี่ยนะครับ นี่ เดิมๆนะครับของเดิม นะครับ ยางก็ค่อนข้างใหม่นะครับ ขนยางยังอยู่นะครับ ต้องถามเป็นความรู้หน่อยนะครับ พอดีว่าผมจะเปลี่ยนโช้คนะครับ มันจะต้องถอดตรงไหนครับ ยังไม่รู้เลยเนี่ย ผมยังไม่กล้าถอดถังน้ำมันนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากะว่าโช้คมาก่อน แล้วก็กะว่าจะถอดโช้ค แต่ว่า กำลังหาทางอยู่ว่ามันจะต้องถอดยังไง ถ้าถอดไม่ได้ก็คิดว่าน่าจะไปให้ช่างนะครับ ไปให้ช่างถอดดีกว่า มั่นใจกว่านะครับ รถจะได้ไม่มีปัญหานะครับ มาดูด้านนี้กันนิดนึงนะครับ นี่ดูตรงนี้ก่อนเนี่ยนะครับ ก็ ที่ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็เอามาล้างนะครับทำความสะอาด นะครับ แยกชิ้นส่วนไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ กองไว้แบบนี้นะครับ ทำความสะอาดทั้งข้างนอกข้างในนะครับ ขัดล้างอย่างดีเลยนะครับ มาดูทางนี้หน่อย เดี๋ยวยังไงผมต้องขอขยับรถนิดนึง ครับ ดูกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับในส่วนของสเตอร์หลังนะครับ อาจจะยังไม่ได้เช็ดคราบนะครับ อาจจะมีคราบเลอะอยู่นิดนึง นะครับนี่นะครับ สเตอร์หน้านะครับ ถ่าย เดี๋ยวผมขยับนิดนึงนะครับ ปึ๊บ มันจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ทางบ้านเขาก่อสร้าง โอเค มาดูทางนี้กันนิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดๆนี่นะครับ ด้านฝั่งที่เป็นอาร์มนะครับ ก็ถอดออกมาแล้วก็เนี่ยครับในสภาพที่เห็นนี่แหละครับ เหนื่อยมากนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> นะครับ แต่ว่า ก็สนุกดีครับ สนุกดีถอดไปเช็ดไปทำความสะอาดไป นะครับ อันนี้ก็เป็นภายในเครื่องนะครับ เอาให้ดูเห็นๆเลยนะครับ ว่าโครงยังดีอยู่นะครับ โครงอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับยังไม่มีการทำสีใหม่ นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังนะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน อยู่คนเดียวนะครับ ไม่มีใครช่วยถ่าย ผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ นี่ เดี๋ยวจะคว่ำไหมฮะ แป๊บนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง สตาร์ทง่ายมาก
พรุ่งนี้เหรอ ก็เอาเหล็กไปพรุ่งนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปทำให้ผมนั่งครึ่งวันก็น่าจะจบแล้ว
ก็สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ สตาร์ทเบามากนะครับ อันนี้จอดไว้นานนะครับ ควันอาจจะเยอะ เดี๋ยวต้อง ขอวอร์มเครื่องนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ เช็ดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะเราดูถังน้ำมันก็ มันจะใหม่นิดนึงนะครับ มันจะค่อนข้างใหม่นิดนึง นะ นี่นะครับ สภาพถังน้ำมันนะครับ จะใหม่นิดนึงนะ <laughs> นะครับ ก็เหลือประกอบเข้านะครับ แต่ว่าก่อนอื่นยังไงก็ต้องรอของนะครับที่สั่งเพิ่มเติมไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบังโคลนนะครับ เปลี่ยนบังโคลนใหม่นะครับ ใส่ชุดท้ายใหม่นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนโช้คนะครับ เป็นโช้คของเดิมนะครับ ของที่ติดรถมาเป็น YSS นะครับ ก็ อยากจะได้ของใหม่เนี่ยนะครับ โช้คตัวนี้ เป็น YSS นะครับ ก็อยากจะเปลี่ยน ตอนนี้ก็รอสั่งนะครับ รอของมานะครับ นะฮะ อื่นๆนะครับ โดยรวมนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวถ้า ประกอบเสร็จเรียบร้อยยังไง เดี๋ยวจะเอามาโชว์กันนะครับ จะถ่ายรูปเต็มๆนะครับ เอามาอวดกันหน่อยนะครับ ว่าหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ